BLINK ทั่วโลกดีใจเก้อหลังรู้ความจริงเรื่องการคัมแบ็กของ BLACKPINK สร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาแฟนคลับทั่วโลกไปไม่น้อยสำหรับข่าวการคัมแบ็กของวง BLACKPINK หลังจากที่มีการปล่อยภาพโปสเตอร์โปรโมทเพลงที่มีชื่อว่า Ready for Love ออกมาเมื่อวานนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ได้ปล่อยข่าวออกมาว่า ทั้งสี่สาว BLACKPINK กำลังเตรียมตัวคัมแบ็ก ภาพโปสเตอร์ดังกล่าวมี BLINK หลงเชื่อไปแล้ว เพราะมีโลโก้ของค่าย YG ปรากฏอยู่ด้วย และภาพโปสเตอร์ดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก มีการรีทวิตไปมากกว่า 2,000 ครั้ง และมีกดไลค์ราวๆ 1.2 แสนไลค์ภายในเวลาไม่ถึง 1 วัน แต่ล่าสุดทาง YG Entertainment ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ พร้อมทั้งบอกว่ายังไม่มีการคอนเฟิร์มว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการคัมแบ็กแต่อย่างใด แต่งานนี้ก็สร้างความสับสนให้กับแฟนคลับเป็นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ชาว BLINK ก็คงตั้งตารอต่อไปล่ะค่ะว่างานนี้ BLACKPINK จะคัมแบ็กหรือเปล่าและจะคัมแบ็กเมื่อไหร่ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ